แรงมันหายใจไม่ออกผมมันหายใจไม่ออกมันดิ้น รับพอดีพอดี
ตกใจแน่ โอ้นิ่งเลย
โอ้โหแรงร้อนกันนั่นเนี่ยร้อนหนักนะ
เมื่อก่อนตอนทำนู่นมันไม่ร้อนเท่านี้นะ
ออกข้าวเลย
เดือนกว่าเขาเท่านี้นะเราทำแช่กว่านี้โอ้ ตาย
เออ หนิงหน่อยก็ยังนะ <laughs> ไม่ดิ้นเลย
ดีเลย ดีเลย
Nhìn chúng nói gì ở giường.
อืม ตอนนี้ปุกยี่เดือนในห้องปีใหม่ เดือนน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 อนมา
ทำแป๊บเดียวมันไม่ดิ้นนะ นะ รู้อนุดิ้นกว่าอย่างนะดิ้นแค่ตาย
แต่น้องหลุดให้มา
Ừ.
อืม
นี่เขามันขึ้นเร็วเว้ยเธอแต่นิดเดียวถึงกะโหลกแล้ว
เออ
มัน แทง ยากเว้ย เออได้
ต้องพลิกมุมให้ดีนะ
พี่เขาเนี่ยโดนเนื้อมันเน่าแล้ว
ไม่โดนนั่นดี ทำมันโอ้
โอ้ย
ทำมาอาจารย์มนัสว่านะ นะแน่นอนแผลเดียวจริงไงเหมือนแกว่า ไม่ต้องทำแผลทำอะไร บายเลย นี่มองดูข้างๆ
เขา
ทำไม
มันตื้น
ลองดูเนื้อมันดิ ดันมาจากข้างนู้นได้ไหม โอ้อาณาจี้ทีนี้
nóได้คิวมา
Tôi vô đây là thừa
อืม
chúng nó vô rồi nè.
อืม
Chả khó mà.
ได้ไหมทัว
ก็คิดก่อนก็ได้ เอาเลยช่วยเดี๋ยวไอ้นั่นเหรอเสียวขึ้นแล้วเดี๋ยวเอาให้จบ
หมาก็อีกขึ้นเลย
<laughs> ไม่รู้เลย
ตัวที่บอกว่าขึ้นเห็นไม่ขึ้นตักตัวเลย เห็น
โอ้กันไกล